ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20%ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแอดเฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop
ร่างกายนี้เป็นร่างกายที่โดดเด่นและมีเกียรติที่สุดในโลก ควรได้ครอบครองพลังของโลก ข้าสัญญากับคนในฝันของข้า มันคือชั่วนิรันดร์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นหมื่นปี โชกุนไรเดน นับตั้งแต่ถือกำเนิดขึ้นมา มนุษย์ได้แบกรับความปรารถนาอย่างแรงกล้า และอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกใบนี้อยู่เสมอ นี่คือจุดยืนของความรู้ความเข้าใจของพวกเขา และเป็นรากฐานของเหตุผลทั้งหมดของโลก เหล่าผู้คนในอินาซึมะเองก็เช่นเดียวกัน ที่นั่นมีทั้งสายลม สายฝนและสายฟ้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อีกทั้งยังมีแสงสว่างและท้องทะเล และที่สำคัญที่สุดประเทศอินาซึมะนั้นมีโชกุนไรเดน เหล่าเด็กๆตัวเล็กตัวน้อยในอินาซึมะนั้น ได้ฟังนิทานเกี่ยวกับการสังหารเทพอสูรและการพิชิตเผ่าพันธุ์อื่นของท่านโชกุนไรเดนฟังก่อนนอนทุกวัน แม้แต่ในตอนที่เหล่าเด็กๆนั้นได้เดินเตร็ดเตร่ไปตามภูเขา พวกเขาก็จะเห็นช่องเขาที่ถูกตัดขาดด้วยดาบสายฟ้า และกระดูกสีซีดของงูยักษ์ที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น ไม่เพียงแต่เหล่าเด็กๆเท่านั้นที่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ ยามใดก็ตามที่เหล่าทหารนั้นเข้าสู่สนามรบ พวกเขาจะตะโกนลั่นว่าแด่โชกุนผู้เกรียงไกรมุ่งสู่ความเป็นนิรันดร์ ผู้คนนั้นสามารถอาศัยและทำงานอย่างสงบสุข อีกทั้งยังมีความพึงพอใจได้ เมื่อรู้ว่าพวกเขานั้นมีท่านโชกุนและสามสำนักมหาอำนาจ คอยปกป้องพวกเขาอยู่ โชกุนไรเดนนั้นได้หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งชีวิตไปนานแล้ว เขานั้นได้กลายเป็นความเชื่อที่อินาซึมะได้สืบทอดกันมาชั่วนิรันดร์ ผู้คนต่างวางใจในชื่ออันยิ่งใหญ่ชื่อนี้ พวกเขานั้นเชื่อว่าลูกหลานของพวกเขาจะได้เห็นภาพแบบเดียวกัน และสืบทอดความเชื่อนี้ต่อไป ความเชื่อนี้นี่เอง คือสวงสวรรค์ชั่วนิรันดร์ที่ท่านโชกุนได้สัญญากับเหล่าชาวเมืองในอินาซึมะเอาไว้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาทุกคนเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราว Character Story ในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นในหน้าปกคลิปแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวของท่านโชกุนไรเดนนั่นเองครับโดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องราวที่มาจาก Storyline นั่นเองนะครับก็มันจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าทางตัวเกมทาง Official เนี่ยเปิดเผยให้เราได้รับรู้นะครับส่วนเรื่องราวตื้นลึกหนาบางต่างๆเนี่ยมันยังคงซ่อนอยู่ต่างๆตาม map ต่างๆนั่นเองครับเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยรวบรวมแล้วก็ทำออกมาเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนได้รับชมแล้วกันนะครับส่วนเขาเรียกว่าประเด็นความตื้นลึกหนาบางของตัวโชกุนไรเดนเนี่ยว่าเป็นอย่างไรความเป็นมาอย่างไรเอ๊ะไอคือใคร มาโคโตะคือใคร เอ๊ะ แล้วไอ้เจ้าหุ่นยนต์ไรเดนที่เราเห็นทุกวันนี้คือเกิดมาจากอะไร หรือว่านู่นนี่นั่นยังไงเนี่ย ผมจะไปอธิบายตรงส่วนเนี้ยไว้ในท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับ Character Story ของโชกุนไรเดนเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ชื่อที่แท้จริงของโชกุนไรเดนนั้นก็คือไรเดนเอในเส้นทางอันยาวไกลของเธอนั้น เธอได้เห็นราคาที่อินาซึมะนั้นต้องจ่ายเพื่อความก้าวหน้ามาโดยตลอดหลายร้อยหลายพันปีที่ผ่านมา ในเส้นทางอันยาวไกลที่ตัวของไรเดนเอนั้นได้เดินทางมา เธอได้มองเห็นว่าตลอดทางที่เธอเดินผ่านมานั้นล้วนแล้วแต่เกิดความสูญเสียมาแล้วทั้งสิ้น ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนราคาที่เธอต้องจ่าย เพื่อที่จะมอบให้อินาซึมะนั้นก้าวหน้าต่อไป เรื่องราวเหล่านี้นั้นเกิดมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายร้อยหลายพันปีที่ผ่านมา วันเวลาแห่งความสุขที่สุดก็ได้ผ่านไปแล้ว สหายในอดีตก็ได้กลายเป็นศัตรู ในท้ายที่สุดเธอถึงกับได้สูญเสียเหตุผลที่เธอใช้ดาบของตัวเธอเอง เธอจึงมีความคิดว่าที่ใดมีความก้าวหน้าที่นั่นย่อมมีการสูญเสีย เอนั้นเชื่อว่านี่เป็นกฎเหล็กที่ห่อหุ้มโลกใบนี้เอาไว้ โดยเจ้ากฎเหล็กนี้นั้นก็มีกาลเวลาที่เปรียบเสมือนกับหัวหน้า คอยบังคับสิ่งมีชีวิตต่างๆ อย่างไร้ความปราณี อาณาจักรของผู้คนที่รุ่งเรืองที่สุดล่มสลายในชั่วข้ามคืน ท่าเรือหลี่เย่ที่มีอายุเก่าแก่และยาวนานที่สุด กลับต้องอำลาเทพแห่งหินไปเช่นกัน สายลมแห่งการพัดพรากกรรโชกมาจากอีกฟากหนึ่งของกาลเวลา ชื่อเสียงของโชกุนไรเดนนั้นยังคงแข็งแกร่งอย่างมาก แต่อีก100 ปีต่อมาล่ะ หรืออีกพันปีต่อมาล่ะ สักวันหนึ่งอินาซึมะก็จะต้องสูญเสียการปกป้องจากเทพเจ้า ตัวของเอนั้นต้องคอยระวังศัตรูทั้งหมด แม้ว่าศัตรูนั้นอาจจะเป็นวิกฤตที่ไม่อาจจับต้องได้เหมือนกับเวลา แต่เธอก็ต้องหาทางรับมือกับมัน ตามหาอาวุธที่เธอสามารถใช้ได้ เพื่อเอาชนะมันให้ได้ ก่อนที่จะถึงเวลานั้นคำตอบของโชกุนเอก็คือ นิรันดร์มีเพียงความเป็นนิรันดร์เท่านั้นที่จะทำให้อินาซึมะอยู่ยงเป็นอมตะไม่มีวันตาย ไม่มีวันล่มสลาย เมื่อทุกอย่างยังดีอยู่ ก็จงหยุดนิ่งอยู่แบบนี้ไปชั่วนิรันดร์ซะเถอะนี่เป็นความคิดของไรเดนเอสำหรับชีวิตที่ถูกจำกัดอยู่ในเนื้อหนัง หากต้องการไล่ตามความเป็นนิรันดร์แล้วก็คงจะต้องกำจัดปัญหาเรื่องอายุขัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เสียก่อน ในตอนแรกนั้นเอค่อนข้างลำบากอย่างมากที่จะกำจัดปัญหาเหล่านี้ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอนั้นมีโอกาสได้ไปพบเทคนิคลึกลับปรากฏขึ้นต่อหน้าของเธอ ราวกับมันเป็นโชคชะตา เธอนั้นได้ใช้เทคนิคดังกล่าว สามารถสร้างหุ่นเชิดที่สลับซับซ้อนมาก ซึ่งหุ่นเชิดนี้ไม่สามารถแยกแยะออกได้เลยว่ามันนั้นเป็นหุ่นเชิดหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆ ตามทฤษฎีแล้วหุ่นเชิดนี้สามารถเลียนแบบทุกอย่างเกี่ยวกับไอได้อย่างสมบูรณ์ มันสามารถอยู่ได้เกินอายุขัยของเธอ และปกป้องอินาซึมะได้ตลอดไป แต่ทว่าการสร้างแบบจำลองของเทพเจ้านั้น มันจะเป็นเรื่องง่ายดายได้อย่างไรกันล่ะ เอนั้นได้ทำการทดลองมากมาย ซึ่งการทดลองของเธอนั้นก็ได้ทิ้งหุ่นเชิดที่ล้มเหลวไว้มากมายเช่นเดียวกัน รวมถึงการใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมหาศาล แต่ในที่สุดแล้วด้วยความมุ่งมั่นอันดื้อรั้น และจิตวิญญาณของเธอ เธอจึงสามารถสร้างหุ่นเชิดที่ไร้ที่ติขึ้นมาได้ หุ่นเชิดตนนั้นมีนามว่าโชกุนไรเดน แรกเริ่มนั้นโชกุนไรเดนนั่งเงียบๆเพื่อฟังเอ พูดถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตัวเธอ มีทั้งเรื่องราวของตัวเธอเอง รวมไปจนถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับพวกของเธอ อนาคตของอินาซึมะจะถูกจารึกลงบนพิมพ์เขียวอันงดงาม หุ่นเชิดนั้นมีเพียงคำถามเดียวที่ถามเอ การสละร่างกายนั้นหมายความว่าท่านจะไม่อาจกลับมาได้ ท่านน่ะจะไม่เสียใจกับมันจริงๆแล้วอย่างนั้นเหรอ เอนั้นได้ตอบไปว่า การมีอยู่ของเธอมันก็คือคำตอบของฉัน จากนั้นเอก็ย้ายจิตสำนึกไปยังดาบของเธอ และด้วยเหตุนี้จึงได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์ขึ้นมา หรือก็คือโลกภายในจิตใจที่เราได้ไปนั่นเองครับ ก่อนที่จะมาเป็น Shogun ไรเดนนั้น เอเป็นเพียงแค่ซามูไรธรรมดาที่รับผิดชอบการทำตามคำสั่งของโชกุนในสมัยนั้น ซึ่งในสมัยนั้นคนที่รับหน้าที่ไรเดนก็คือไรเดนมาโคโตะเทพแห่งสายฟ้าคนก่อน ด้วยเหตุผลทางด้านร่างกายนั้น เทพสายฟ้าคนก่อนอ่อนแออย่างมาก ดังนั้นสิ่งที่เอรับผิดชอบส่วนใหญ่จึงเป็นเรื่องการทำสงครามและการเข่นฆ่า อย่างไรก็ตาม เอก็ยังคงมีช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนจากการสู้รบ นั่งใต้ต้นซากุระ และเล่นแข่งไพ่ต่อกลอนคารุตะกับเพื่อนๆของเธอ เนื่องด้วยนิสัยของเอที่เป็นคนซื่อๆนั้น จึงเป็นผู้เล่นที่เหลือไพ่บนมือมากที่สุดอยู่เสมอ เธอไม่เคยเป็นผู้ชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเธอก็ไม่เคยได้รับรางวัลที่คิซึเนะไซกุนั้นเอามาเพื่อสำหรับผู้ชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นเธอจึงเอาเวลาในการฝึกฝนดาบมาใช้ในการฝึกฝนไพ่ต่อกรคารุตะ และเธอนั้นก็มักจะไปขอท้าทายการประลองไพ่กับมาโคโตะหรือไม่ก็มิโคชิชิโยะ นอกจากนั้นแล้ว เธอยังนั่งท่องบทกลอนภายใต้แสงจันทร์เพียงลำพังต่ออีกด้วย และในที่สุดใต้ต้นซากุระหลังจากนั้น เอก็ได้รับชัยชนะมาได้ในที่สุด เธอนั้นสามารถเอาชนะเทนงุได้ และสุดท้ายเธอก็ได้รับตำแหน่งผู้ชนะ เอนั้นเปล่งเสียงโห่ร้องอย่างมีชัย แต่เธอนั้นกลับได้รับการตอบรับเป็นเสียงหัวเราะของเพื่อนๆของเธอแทน จากนั้นเธอก็ตระหนักได้ว่าเธอได้เสียความสงบเสงี่ยม และท่าทางปกติของเธอไปอย่างสิ้นเชิง เธอจึงสะบัดแขนทั้งสองข้าง และกลับไปทำหน้าที่เยือกเย็นเหมือนเดิม แน่นอนว่าเพื่อนๆของเธอนั้นไม่ได้ตั้งใจจะหัวเราะเยาะเธอ พวกเขานั้นเข้าใจบุคลิกของเออย่างดี และรู้ว่าตัวของเอนั้นทุ่มเทและพยายามมากมายแค่ไหนในการเอาชนะศึกสงครามไพ่ในครั้งนี้ คิซึเนะไซกุนั้นได้นำขนมไปวางไว้ตรงหน้าของเอ พร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และพูดว่ารางวัลที่พูดถึงน่ะมันเป็นเพียงแค่ขนมที่ฉันทำขึ้นเองกับมือน่ะนะ ไม่คิดว่าเอน่ะจะอยากได้ของสิ่งนี้มากมายขนาดนี้นะ ยังไงก็ขอให้เพลิดเพลินกับของรางวัลของผู้ชนะนะ เอนั้นไม่ได้ใส่ใจในของรางวัล หรือไม่ได้ใส่ใจในขนมหวานมากมายขนาดนั้น ในฐานะซามูไรแล้ว สิ่งใดที่เธอเคยพ่ายแพ้ เธอจะต้องกลับมาเอาชนะให้ได้ ของรางวัลหรือขนมอันนี้นั้น เป็นของรางวัลสำหรับหัวใจที่ใฝ่หาชัยชนะของเธอ แต่ไม่นานนั้น เธอก็ได้หัวเราะออกมาโดยไม่รู้ตัว รสชาติของขนมนี้ช่างหวานเหมือนดังรสชาติของชัยชนะ ส่วนท่าทางของเธอที่พยายามกลั้นหัวเราะเอาไว้นั้น ก็เป็นภาพที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆของเธอด้วยเช่นกัน จนถึงทุกวันนี้ เอ ยังคงหวนนึกถึงความทรงจำใต้ต้นซากุระนั้นอยู่บ่อยครั้งแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันนานแล้วแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ใต้ต้นซากุระนั้นแล้วแต่เธอก็ยังหวังว่าเวลาจะหยุดไปตลอดกาลเอยังจำได้ว่ามาโคโตะนั้นชื่นชอบทัศนียภาพและอาหารพร้อมกับเรื่องราวของผู้คนในอินาซึมะอย่างมากอีกทั้งเธอนั้นยังชอบแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้เอฟังอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะเข้าใจแนวคิดเรื่องการสึกกร่อนเป็นอย่างดีแต่มาโคโตะก็ไม่เหมือนกับเอที่มัวกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตในทางกลับกันมาโคโตะกลับใจจดใจจ่ออยู่กับปัจจุบันซะมากกว่าเพราะเรานั้นเข้าใจอย่างแจ่มชัดไงว่าเนี่ยน่ะเป็นเงาที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่เท่านั้นเราจึงควรดื่มด่ำกับมันให้มากกว่านี้ในตอนนั้นเอทำได้เพียงแค่ยิ้มอย่างขมขื่นและหันกลับมามองตัวเองในฐานะเงาแต่กลับมีความคิดที่คร่ำครึกว่า Shogun Raiden เสียอีกเธอจึงหวนกลับมานึกถึงตัวเองว่าเธอต้องเรียนรู้ที่จะสงบสติอารมณ์และผ่อนคลายให้มากขึ้นเช่นเดียวกันกับมาโคโตะแต่วันเวลาแห่งการเปลี่ยนผันนั้นมาถึงเร็วจนเกินไปโดยที่เอนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะรู้สึกดาบของไรเดนมาโคโตะที่กำลังจะตายก็ได้ส่งผ่านมายังมือของเธอแล้วและในวันนั้นเองเธอที่ได้รับหน้าที่เงาเสมอมาก็ได้กลายเป็น Shogun Raiden ตัวจริงในวันนี้เอนั้นก็ตระหนักได้ถึงความเจ็บปวดจากการสึกกร่อนของเนื้อหนังอย่างแท้จริงหากยังก้าวเดินตามกาลเวลาต่อไปแม้แต่ดาบเล่มนี้เองหรือแม้แต่ต้นซากุระทุกสิ่งมีชีวิตในอินาซึมะนั้นคงจะเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาของเธอนี่คือรากฐานของอินาซึมะและเป็นสิ่งที่ Shogun Raiden นั้นต้องปกป้องเอาไว้ในค่ำคืนวันหนึ่งนั้นไรเดนเอได้เข้าสู่ความฝันอันงดงามในขณะที่เธอนั้นนั่งสมาธิอยู่ดูเหมือนว่าที่นั่นจะเหลือเพียงแค่ตัวเธอและตัวเธออีกคนที่เปรียบเสมือนเงาสะท้อนในกระจกเพียงเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นานเสียงของหุ่นเชิดก็ได้เล็ดลอดเข้ามาในหูของเธอราวกับเสียงถอดถอนใจความเป็นนิรันดร์ที่เจ้าตั้งใจแน่วแน่ที่จะสถาปนาอยู่ในใจถูกสั่นคลอนด้วยความปรารถนานับไม่ถ้วนของผู้คนเพราะอย่างนั้นเจ้าน่ะจึงกลายเป็นศัตรูของข้าย้อนกลับไปในตอนที่ไอนั้นได้สร้างหุ่นเชิดเธอได้พิจารณาถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตัวเธอ เธอนั้นเชื่อว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้รวมถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือสักวันหนึ่งบางทีตัวของเธอนั้นอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อความเป็นนิรันดร์เองเช่นกันแต่ตัวของเอนั้นก็ต้องเดินหน้าต่อไปเธอต้องไปให้ถึงความเป็นนิรันดร์ให้จงได้เธอจะไม่ยอมให้ถูกกำลังจากภายนอกใดๆมาหยุดยั้งเธอเอาไว้คำพูดของหุ่นเชิดนั้นเป็นสิ่งที่เธอถามตัวเองเมื่อนานมาแล้วเจ้าเชื่อว่าตอนนี้เจ้าในตอนนี้นั้นหนักแน่นกว่าเมื่อวานเจ้าในวันนี้จึงถูกต้องอย่างนั้นใช่ไหมล่ะตอนนี้เจ้ามีความคิดใหม่ๆหรือเจ้ากำลังทนทุกข์ทรมานจากการสึกกร่อนที่ไม่อาจต้านทานได้กันแน่ใบหน้าของคนคนเดียวกันแต่กลับบอกถึงความตั้งใจที่แตกต่างกันการต่อสู้กับตนเองและอดีตจะต้องมาถึงในสักวันหนึ่งในไม่ช้าก็เร็วแต่อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่วันนี้เอนั้นรู้ดีว่าเธอยังไม่พร้อมหัวใจของเธอนั้นแจ่มชัดและในห้องโถงที่เงียบสงัดนั้นเธอพลันได้ยินเสียงร้องของฝูงนกการุ่งอรุณกำลังจะมาและซามูไรต้องหยิบดาบของเธอขึ้นมาเช่นกันราวกับความฝันนี้นั้นมันเคยเป็นจริงแต่มันก็หายลับไปราวกับเงาเช่นกันดาบมุโซอิชินดาบเล่มนี้นั้นเป็นดาบที่ถูกสืบทอดมามันนั้นติดตามเคียงข้างกายของเอมาจนถึงทุกวันนี้ ดาบเล่มนี้มีผู้ถือครองทั้งหมด2คน และถือเป็นสักขีพยานแห่งกาลเวลาและความเป็นนิรันดร์มันเกิดจากพลังอันสูงส่งของไรเดนมาโคโตะแต่มันนั้นไม่เคยถูกลับให้คมขึ้นอีกเลย แน่นอนว่ามันต้องติดตามเจ้าของ แต่เพราะมาโคโตะนั้นไม่ใช่ผู้ที่รักในการต่อสู้ ดาบจึงเปรียบเสมือนอำนาจ และเป็นเพียงสัญลักษณ์แห่งสันติภาพที่แท้จริงเท่านั้น ในวันที่มาโคโตะนั้นได้ล่วงลับไป ดาบจึงถูกส่งมอบมายังมือของเอ เมื่อคมดาบได้อาบโลหิตหยดแรก มันจึงได้ถูกพัดปลิวไปตามสายลมอันบ้าคลั่ง และสายฟ้าที่แผดเผา มาโคโตะนั้นตั้งชื่อให้กับดาบเล่มนี้ว่ามุโซอิชิน และปรารถนาจะให้มันได้เห็นอินาซึมะที่งดงามราวกับความฝัน และหัวใจอันสูงส่งที่สถิตอยู่บนโลกใบนี้ เอนั้นไม่ได้เปลี่ยนชื่อของมัน เพราะเธอเองก็เห็นความงดงามแบบเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ความแข็งแกร่งที่บริสุทธิ์และแกร่งกล้าจึงเกิดขึ้นในใจของเธอ ความงดงามของสายฟ้าได้คว้าจับหัวใจอันล้ำค่าที่หายวับไปในความฝัน โนซิสของเทพผู้ไขว่คว้าความเป็นนิรันดร์ไอนั้นไม่ได้ต้องการโนซิสอีกต่อไปแล้ว แต่ของสำคัญเช่นนี้ไม่สามารถวางไว้ที่ใดก็ได้ ในตอนแรกนั้นเธอตั้งใจที่จะดัดแปลงมันเป็นอุปกรณ์จ่ายพลังงาน แต่ไม่ว่าตัวของเธอนั้นจะทำอย่างไร เทคโนโลยีหรือเทคนิคของเธอก็ไม่มีผลใดๆต่อโนซิสเลยแม้แต่น้อย และในตอนนั้นเองเธอก็นึกถึงใครบางคน คนคนนั้นก็คือยาเอะมิโกะที่แสนเฉลียวฉลาด แม้ว่านิสัยของเธอนั้นไม่ใช่คนที่น่าไว้วางใจมากนัก แต่เธอก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของเอในหลายๆด้าน เช่นเดียวกัน เมื่อได้ยินคำขอแบบนี้ ยาเอะมิโกะเองก็อดไม่ได้ที่จะพูดติดตลกว่า เธอไม่กลัวว่าฉันน่ะจะเอามันไปทิ้งหรือเอามันไปขายอย่างนั้นเหรอ ตัวของเอได้พูดว่าเธอนั้นเข้าใจถึงคุณค่าของโนซิสดี แม้ว่าเธอจะขายมัน ฉันก็เชื่อว่าเธอจะต้องแลกมันกับสิ่งที่มีมูลค่าเท่ากัน ไม่ส่งมอบไปให้ใครง่ายๆ ด้วยนิสัยของยาเอะมิโกะนั้น ไอจะไม่แปลกใจเลย หากเธอนั้นต้องการจะแลกโนซิส เธอนั้นก็ย่อมที่จะไม่เสียเปรียบในตอนที่ทำการแลกเปลี่ยนอย่างแน่นอน ข้อตกลงระหว่างเพื่อนเก่าทั้งสองคนนั้น ยาเอะมิโกะเข้าใจเจตนารมณ์ของไออย่างดี พร้อมกับยิ้มขึ้นและรับโนซิสอันล้ำค่านั้น หลังจากนั้นเธอก็พูดขึ้นมาว่าคำพูดนั้นน่ะมันเป็นความคิดของเธอไม่ใช่ของฉัน อย่ามาเสียใจในภายหลังเอาซะล่ะ สำหรับเนื้อเรื่องหรือว่า storyline ของตัว Shogun Raiden ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นคำอธิบายท้ายคลิปแล้วกันนะครับ หลายๆคนก็อาจจะยังคงงงๆอยู่ใช่ไหมครับว่าสรุปแล้วไรเดนที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นหุ่นเชิดหรือว่าเป็นไอกันแน่ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะครับว่าในช่วงยุคของสงคราม Archon นั้นอย่างที่พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าผู้ชนะในสงครามแล้วก็ได้โนซิสไปครอบครองนั้นนะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 คน และพวกเขาทั้ง 7 คนนั้นก็ได้ก่อตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่า The Seven ขึ้นมา เพื่อที่จะสงบสงครามลงและปรองดองอยู่ร่วมกันได้ในทุกๆประเทศนั่นเอง ซึ่งเทพดั้งเดิมที่อยู่มาตั้งแต่ก่อตั้ง The Seven เลยนั้นเนี่ย ในตอนนี้ก็เหลือแค่จงลี่และเวนตินั่นเองครับ อีก 5 คนที่เป็นผู้ก่อตั้ง The Seven เนี่ยก็ได้ผลัดเปลี่ยนมือกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ นั่นมันเป็นสิ่งที่เรารับรู้กันมาโดยตลอดครับ แต่หลังจากที่พวกเราเหล่าผู้เล่นเนี่ยได้สืบข้อมูลเนื้อเรื่องในอินาซึมะตามไปเรื่อยๆนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เรางงกันมากๆครับว่าสรุปแล้วเนี่ยโชกุนไรเดนรุ่นที่1นั้นเป็นใครกันแน่ หรือว่าไรเดนคนปัจจุบันก็คือรุ่นที่1เอ๊ะหรือว่าอะไรยังไง เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยได้มาเฉลยเอาใน quest ช่วงที่ 2 ของ map อินาซึมะนั่นเองครับ ข้อมูลได้บอกกับเราไว้ว่าในช่วงสงคราม Archon นั้นเนี่ยได้มีเทพอสูรฝาแฝด2ตน คนพี่มีนามว่าบาเอล และคนน้องมีนามว่าเบลเซบัฟ ทั้งสองคนนั้นได้เข้าร่วมต่อสู้กันในสงคราม Archon ครั้งนั้นจนได้รับชัยชนะมา หลังจากนั้นบาเอลก็ได้ก่อตั้งกองกำลังของโชกุนขึ้นมา เธอนั้นได้ถูกขนานนามว่าโชกุนไรเดน และเบลเซบัฟก็ได้ทำหน้าที่กลายเป็นเงาของบาเอลครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับเป็นอีกร่างหนึ่งของโชกุนไรเดนนั่นแหละนะ เบลเซบัฟของเรานั้นก็คือไอที่เรารู้จักกันในเนื้อเรื่องนั่นเองครับ ส่วนบาเอลนั้นมีชื่อจริง ๆว่ามาโคโตะนั่นเองเหล่าประชาชนหรือคนภายนอกที่มองเข้ามานั้นเนี่ยครับต่างแยกกันไม่ออกเลยครับระหว่าง2คนนี้ อย่างที่ตามเนื้อเรื่องมันบอกนะครับว่า2คนนี้เป็นฝาแฝดนะเนาะ อีกทั้งชาวเมืองนะครับก็ถือว่าทั้ง2คนนั้นเนี่ยเป็นโชกุนไรเดนเหมือนกันเพราะเขาไม่รู้ไง และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับความคิดเห็นของทั้งไอแล้วก็มาโคโตะนะครับพวกเขาทั้งสองคนคิดว่ายังไงยังไงเนี่ยพวกเขาสองคนเนี่ยก็ช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมเติมเต็มกันอยู่แล้วดังนั้นนะครับเรื่องราวเหล่านี้จึงไม่จำเป็นที่จะต้องบอกคนธรรมดาทั่วไปนะครับดูเหมือนว่าจะมีแต่แค่เหล่า Archon เท่านั้นนะที่ดูเรื่องราวเหล่านี้ แต่เมื่อ 500 ปีก่อนครับจากหายนะที่เกิดขึ้นมันจึงทำให้มาโคโตะเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปครับดังนั้นเอเนี่ยครับจึงต้องรับไม้ต่อจากตัวของพี่สาว หลังจากที่ตัวของเธอนั้นเน่ยเป็นเงามาโดยตลอด บัดนี้ตัวของเธอนั้นเนี่ยต้องรับภาระทั้งหมดเพียงลำพังและเพราะเธอกลายเป็นไรเดนไปแล้วใช่ไหมล่ะ ประกอบกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมามากมายนะครับ มันจึงทำให้เอเนี่ยครับคิดว่าโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรที่อยู่ยืนยาวตลอดไป เธอจึงได้คิดแสวงหาความเป็นนิรันดร์ด้วยเหตุผลนี้นั่นเองครับเอเนี่ยครับจึงได้สร้างหุ่นเชิดขึ้นมา โดยเจ้าหุ่นเชิดตัวนี้ครับมีความสามารถแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาเปรียบเสมือนกับตัวของเธอเองเลย หลังจากนั้นเธอก็ได้สละร่างกายของตัวเธอเอง เพราะว่าร่างกายของเธอนั้นน่ะสักวันมันก็ต้องสึกกร่อนอยู่ดี แต่ว่าร่างกายที่เธอสร้างขึ้นมานั้นสามารถซ่อมแซมได้ตลอดเวลายังไงล่ะหรือก็คือไอหุ่นเชิดตัวนั้นนั่นแหละนะ หลังจากนั้นเธอก็ได้ผนึกจิตใจของตัวเธอเองเนี่ยลงไปในดาบ และเอาเข้าไปไว้ในตัวร่างกายของเจ้าหุ่นเชิดตัวนั้นนั่นเองครับ โดยเอเนี่ยได้เรียกเจ้าหุ่นตัวนี้ว่าโชกุนนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าร่างกายที่สร้างขึ้นมาใหม่นั้นนะครับมันก็มีจิตสำนึกแล้วก็มีความนึกคิดของตนเองอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวของ A เนี่ยก็สามารถโปรแกรมหรือไม่ก็สามารถออกคำสั่งกับมันได้นะพอเป็นแบบนี้แล้วครับตัวของ A ก็ได้เข้าไปอยู่ในมิติในจิตใจของตนเองครับเพื่อทำสมาธิและละเว้นจากสิ่งต่างๆ เพื่อป้องกันการสึกกร่อนทางด้านจิตใจ อยู่ในร่างกายของโชกุนเสมอมาเลยนั่นเอง ส่วนตัวของหุ่นเชิดโชกุนนั้นเนี่ย A ก็ได้ออกคำสั่งให้เธอนั้นเนี่ยทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขัดต่อความเป็นนิรันดร์ของตัวเธอเองนั่นเองครับสรุปง่ายๆก็คือโชกุนไรเดนมี 2 คนครับ นั่นก็คือบาเอลแล้วก็เบลเซบับหรือก็คือมาโคโตะและไอ ทั้ง 2 คนเป็นเทพอสูรฝาแฝดมาโคโตะนั้นเป็นไรเดนรุ่นแรก ณ เวลาเดียวกันในตอนที่มาโคโตะเป็นไรเดนรุ่นแรกเนี่ยเอก็ทำหน้าที่เป็นเงาให้กับมาโคโตะครับ แต่เมื่อ 500 ปีก่อนครับมาโคโตะได้เสียชีวิตไป เอจึงได้กลายเป็นไรเดนรุ่นที่ 2 หลังจากนั้นเธอก็ได้สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาและสละร่างกายเหลือแค่จิต เข้าไปอยู่ในร่างกายหรือว่าหุ่นยนต์ที่เธอสร้างขึ้นมาครับ ดังนั้นไรเดนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้มันก็คือร่างกายหุ่นยนต์ที่มีจิตสำนึกของตนเองครับ อีก part หนึ่งในตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีจิตใจของ A อยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่ง A นั้นเนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เธอไม่ได้ตายไปไหนนะ เพราะร่างกายหุ่นเชิดโชกุนที่เธอสร้างขึ้นมานั้นน่ะมันก็เป็นเธอเพียงแต่ว่า มันมีจิตสำนึกคิดในร่างกายเหมือนกันเท่านั้นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงกับการอธิบายของผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไรเดนรุ่น 1 หรือรุ่น2นะครับผมคิดว่าเหล่า Archon เนี่ยน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับแต่ใน part ของแบบเหล่าประชาชนทั่วไปก็ยังคงคิดว่าไรเดนที่ปกครองอินาซึมะเนี่ยยังเป็นรุ่น1อยู่ยังคงเป็นไรเดนอยู่นะครับไม่เว้นแม้แต่คนในอินาซึมะเองก็เช่นเดียวกันนะครับเขาไม่รู้นะครับว่าไรเดนเนี่ยมีการผลัดเปลี่ยนมือไปแล้วเพราะว่าหน้าตาของทั้งมาโคโตะกับตัวของเอเนี่ยก็เหมือนกันแบบอย่างกับแกะเลยนะก็ไม่แปลกนะครับที่ในประวัติศาสตร์ที่บันทึกเอาไว้ในสมุดเนี่ยจะกล่าวถึงแค่แบบ Shogun Raiden เลยอะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็นฝาแฝดไงคนไม่รู้นะก็ประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับใต้คลิปนะและถ้าเกิดผมผิดพลาดข้อมูลตรงส่วนไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับผมจะได้แก้ไขเนาะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ